สวัสดีครับ ผมช่างร้านไชยชนะนะครับ จะมาสาธิตวิธีการถอดแผงตัวเลขหน้าปัดนี่นะครับ ซึ่งที่ฝาครอบจะมีน็อตอยู่สี่ตัว ลูกค้าถอดออกทั้งสี่ตัวนะครับ แล้วก็เปิดยกขึ้นมา ลูกค้าจะเห็นนะครับในสายแผงตัวนี้นะครับ ลูกค้าถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับกันลืมแล้วก็ถอดออกครับ ส่วนตัวนี้ก็นี่ครับ อันนี้ถอดแผงตัวนี้นะครับ มันจะมีสลักตัวนี้ ลูกค้าหายใช้ครีมหรือปักคีบก็ได้ครับ กดแล้วค่อยๆยกครับ มันจะมีสลักเป็นตัวปีกผีเสื้ออยู่ครับ ลูกค้าสามารถดึงออกได้ครับ มันก็จะเป็นแผงอย่างนี้นะครับ เวลาใส่กลับลูกค้าก็เอามาใส่ก็กดลงไป แล้วก็เสียบสายเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ
นี้ครับ
ก็สาย อันนี้คือแผงวงจร
อันนี้ต้องให้เขาไปด้วย
นี่แผงวงจรลูกค้าก็ถ่ายรูปไว้นะครับ ถ่ายรูปไว้แล้วก็ถอดมันจะมีน็อตสี่ตัว ลูกค้าก็ถอดยกขึ้นครับ มีพัดลม
อย่าลืมนะครับ
ก็
ต้องถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ